ซุปเปอร์เซนไตในดวงใจ เริ่ม อาบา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 เล่นจ้าถ้าถามว่าทั้งขบวนการไหมกูยัง แต่ถ้าเกิดถามว่ากูรักคุณหมอสีขาวใช่ไหม ใช่ เรื่องนี้แกงกะหรี่เต็ม10เอาไป6ก่อนแล้วกันนะ ว้าวโอ้ยสีขาวน่ารัก สีเงินโคตรเบียว กูเองอะคนนั้นอะสี่เลยชอบเกาเรนเจอร์ ครอบครัวมีปัญหากับต้นหญ้าที่สามารถพูดได้ <laughs> ไอสัตว์เอ้ยบำบัดกันทั้งบ้านละมึงโอ้เนื้อเรื่องเข้มข้นนะ ชอบเอาไป5ครับ เอาไป5ต่อมาเอคิเลนจ้าห้าตัวเนี้ยไม่ได้แดกห้าตัวนี้จะไปไหนเรื่องของมึงกูรักเมเลกิ้งก่ากับท่านริโอไอสัตว์7ชามชามปลาราชามปลาลาไอสัตว์ใครทันอันนี้คือโคตรแก่ ยอดมนุษย์ทองคำเปลว <laughs> ชินเคนเจอร์นี่โคตรรักเลยอะตัวชอบชินเคนกรีนมาก เขียวเหลืองสิวะ number one เอากูให้2เลยอะชินเคนเจอร์ โอ้โห ใครมันจะไปชอบวะไอ้เหี้ย
SPD Special Police Deka Ranger ห้ามือปราบที่ต่อสู้อย่างสุขุมรอบคอบโดยหัวใจที่มุ่งมั่น หน้าที่ของพวกเขานั่นก็คือ การต่อสู้กับเหล่าอาชญากรอวกาศที่แฝงตัวเข้ามายังโลก เพื่อปกป้องความสงบสุขของผู้คนทั้งหลายนั่นเอง
มึงจะต้องเบียวพอสมควรอะที่อยู่ดีๆมึงก็นึกอยากจะเป็นตำรวจขึ้นมา ใครมันจะไปชอบวะโอ้สีขาวไม่เห็นเท่เลยเอาจริงใครมันจะไปชอบลง เอาจริง ๆ ขบวนการบ้าเนี่ย ใช่ป่ะ เอาไปหนึ่งเลยไอ้เหี้ยลูกรักเซนไตโผล่ทุกที่โผล่ทุกเวลา มึงไปอยู่กับซีโร่เลยนะไอ้แม่งก้าวเลย ต่อมาโบโบโกโบโบโก ready go ready go เพลงแม่งเพราะมาก8นี่สิวะซูซูโตซันจาซูซูโตมิจาจาฮาริเคนพอเห็นอันนี้แล้วคิดถึงอาไกวันวะลมร้อนท้องฟ้าพิโรธนินจาฟ้าเฮอริเคนเรดเฮอริเคนเจอร์ไล่เหลียวอันดับ3ไปเลยเฮอริเคนเจอร์โคตรเท่อะเอาต่อมาโกเซเจอร์ขบวนการเทพสวรรค์ ดีไซน์ดี แต่เนื้อเรื่องอีหยังวะ เอาไป10ครับ และนี่คือ ranking ของผมทั้งหมด อย่างที่บอกอะใครมันชอบเซนไตนะ โอ้โหไหนดูหน้ามันหน่อยดิ